นี่เด้อ คาบูลูกใหม่บูลูกใหม่นี่ใส่เข้าไปแล้วนี่ คาบูลูกใหม่นี่ใส่เข้าไปแล้วนี่ลูกยี่ห้อเนี่ย ช้างสามเสียน นี่ลูกเก่า ตัวกลางนี่มันกักน้ำมันบ่อยู่แล้วเนี่ยตัวกลาง แกะออกมายดงัดเข็มแล้วมันก็บ่หายใส่กลางมองก๊อกมัน มันกักน้ำมันบ่อยู่ ตัวนี้ใส่เข้าไป แล้วเบิ่งติดเครื่องให้เบิ่ง โอ้ย หาหมอง มันมีขาตั้งกล้องเว้ย มาติดให้เบิ่งกันธรรมดานี่แหละ เรียบร้อยเรียบร้อย แห้งโพดบ่ เดี๋ยวเอาลงลงหน่อยนึง อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ เรียบร้อย บ่ต้องไปซื้อเครื่องใหม่